กระแสน้ำล้น ไหลเชี่ยวแบบนี้นะครับอันตรายมากนะครับ ดังนั้นในเขตพื้นที่ฝายน้ำล้นอบต.สมุทรได้เขียนป้ายเตือนนะครับอันตรายห้ามเล่นน้ำ เป็นอันขาดนะครับเพราะว่าอาจจะได้รับอันตรายถึงชีวิต หลังจากเกิดเหตุ มีเด็กนักเรียนมาเสียชีวิตที่บริเวณฝายน้ำล้นแห่งนี้ บริเวณฝายน้ำล้นจะมีป้ายเตือนอันตรายห้ามลงเล่นน้ำ เอมินเดินทางมาที่ ฝายน้ำล้นบ้านสมุทร ตำบลสมุทรอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ เพื่อมาเกาะติดบรรยากาศ สภาพน้ำ ในช่วงนี้ว่ามีความเป็นมาอย่างไร ฝายน้ำล้นบ้านสมุทรแห่งนี้ เคยเป็นข่าวดังคึกโครมนะครับ เด็กนักเรียน จมน้ำเสียชีวิตที่นี่ ฝายน้ำล้นบ้านสมุทรตำบลสมุทรอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ตอนนี้กระแสน้ำไหลเชี่ยวมากครับ ไหลลงไปสู่เขื่อนยางสะพานหันตำบลทุ่งมน บรรยากาศ ฝายน้ำล้นแห่งนี้หลังจากเกิดเหตุเด็กนักเรียนจมน้ำเสียชีวิต ช่วงนี้ฝายน้ำล้นปล่อยน้ำออกเต็มพิกัด เนื่องจากว่าบริเวณหน้าฝายนี้เกินขีดรองรับน้ำ กระแสน้ำไหลเชี่ยวแบบนี้อันตรายมากนะครับ ช่วงนี้ฝนเริ่มโปรยปรายลงมาแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มมีพี่น้องออกมาหว่านแหที่นี่ มีพี่น้องเดินทางมาหว่านแหที่บริเวณฝายน้ำล้น บ้านสมุทรแล้วนะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่าได้ดูสิโอ้ได้ปลาเยอะเหมือนกันนะนี่ นี่ได้ปลาแบบนี้นะครับตัวเล็กๆครับเอาไปหมก เอาไปหมกเอาไปหมกเอาไปหมกนานมาแล้วครับ ประมาณแปด ปีเห็นจะได้นะครับ เด็กนักเรียนมา เสียชีวิตที่ฝายน้ำล้นแห่งนี้ บริเวณฝายน้ำล้นจะมีป้ายเตือนอันตรายห้ามลงเล่นน้ำ ตอนนี้ก็เริ่มมีพี่น้องในเขตพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ เดินทางมาหว่านแหมาตกเบ็ดที่บริเวณฝายน้ำล้นแห่งนี้ บ้านบอกว่าฝายน้ำล้นแห่งนี้กระแสน้ำไหลเชี่ยว มาสิบกว่าวันแล้วครับสิบกว่าวันแล้ว